คุณเคยไหมครับ ที่พออายุเริ่มเข้าเลข 6 แล้วคำว่าแก่แล้วก็เริ่มผุดขึ้นมาในหัวบ่อยๆ เคยไหมที่รู้สึกกังวลว่าอายุมากขึ้นแล้ว จะเริ่มปวดนู่น ปวดนี่ เดินเหินไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อน และที่น่ากลัวที่สุดคือ แก่แล้วจะป่วยง่ายจริงเหรอ คำถามเหล่านี้เป็นความกังวลที่เข้าใจได้ครับ และเป็นสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญ แต่ผมอยากจะบอกว่า ความเชื่อที่ว่าอายุเยอะแล้วต้องป่วยนั้น ไม่จริงเสมอไปครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขภาพดีอายุยืน เรามาเรียนรู้เรื่องอายุ 60 plus ต้องดู วิธีดูแลตัวเองให้ไม่ป่วยง่าย ที่จะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของคุณ เกี่ยวกับช่วงวัยหลังเกษียณ และจะพาคุณไปพบกับเคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตในวัย 60 plus ได้อย่างแข็งแรงและมีความสุขครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ร่างกายของเราก็เหมือนกับรถยนต์คันหนึ่ง เมื่อใช้งานมานานย่อมมีชิ้นส่วนที่เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา แต่ถ้าคุณหมั่นดูแลรักษา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออย่างสม่ำเสมอ รถคันนั้นก็สามารถวิ่งได้อย่างราบรื่นไปได้อีกนานหลายปี ใช่ไหมครับ ร่างกายของเราก็เช่นกันครับ การที่อายุมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องเจ็บป่วยเสมอไปครับ แต่หมายความว่าเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลตัวเองให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไป การดูแลตัวเองในวัย 60 plus ไม่ใช่เรื่องของรอให้ป่วยแล้วค่อยไปหาหมอครับ แต่เป็นการป้องกันตั้งแต่ต้น การสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงจากภายใน และการปรับไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับช่วงวัยใหม่นี้ ซึ่งถ้าเราทำได้อย่างถูกวิธี เราก็สามารถมีชีวิตในวัยหลังเกษียณที่เต็มไปด้วยความสุข และปราศจากโรคร้ายได้ครับ ผมมีเรื่องของคุณปู่สมชายมาเล่าให้ฟังครับ คุณปู่สมชายอายุ 75 ปีแล้ว แต่ยังแข็งแรงมากจนลูกหลานตามไม่ทัน คุณปู่ยังคงทำสวน เล่นกับหลานๆ และเดินทางไปเที่ยวกับคุณย่าอยู่เสมอ เมื่อถามเคล็ดลับ คุณปู่บอกว่า ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่กินอาหารดีๆ ออกกำลังกายบ้าง และทำจิตใจให้สบายเท่านั้นเอง เรื่องของคุณปู่สมชายเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า การมีอายุที่ยืนยาวมาพร้อมกับสุขภาพที่ดีนั้นเป็นไปได้จริงครับ แค่เราต้องรู้ว่าต้องดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอครับ การเริ่มต้นทำความเข้าใจและปรับตัวตั้งแต่วันนี้ จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปิดประตูสู่ชีวิต 60 plus ที่แข็งแรงและมีความสุขครับ เราได้ทำความเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการมีอายุที่ยืนยาวมาพร้อมกับสุขภาพที่ดีนั้นเป็นไปได้จริง เราจะมาเจาะลึกถึงกุญแจสำคัญดอกแรก ที่จะไขไปสู่ชีวิตที่แข็งแรงในวัย 60 plus นั่นก็คืออาหารครับ เมื่อร่างกายเราเปลี่ยนไปตามวัย ความต้องการสารอาหารก็ต้องเปลี่ยนตามด้วยเช่นกันครับ เมนูโปรดที่เราเคยกินอร่อยๆตอนหนุ่มสาว อาจไม่ได้ดีต่อสุขภาพในวัยนี้อีกต่อไปแล้วครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะการปรับเมนูอาหารนั้นง่ายกว่าที่คิด และเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อจะเริ่มเสื่อมลงตามธรรมชาติ และมวลกระดูกก็จะเริ่มลดลงด้วยครับ ดังนั้นสารอาหารที่เราควรเน้นเป็นพิเศษมีดังนี้ครับ โปรตีน โปรตีนไม่ได้มีแค่ในเนื้อสัตว์นะครับ แต่ยังมีในนม ไข่ เต้าหู้ ถั่ว และธัญพืชต่างๆ โปรตีนจะช่วยซ่อมแซม และเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่เสื่อมสลายไปครับ การเลือกโปรตีนที่ไม่ติดมันจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วยครับ แคลเซียมและวิตามินดี กระดูกที่แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุน และลดความเสี่ยงในการหกล้มครับ ลองเพิ่มเมนูนมพร่องมันเนย โยเกิร์ต ปลาเล็กปลาน้อย เต้าหู้ หรือผักใบเขียวเข้มเข้าไปในมื้ออาหารของคุณดูนะครับ ใยอาหาร ใยอาหารจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันได้ดีครับ หาได้ง่ายๆ ในผัก ผลไม้ และธัญพืชไม่ขัดสีครับ ผมขอแนะนำแนวทางการปรับเมนูอาหารง่ายๆ ที่สามารถทำได้ทุกวันครับ มื้อเช้า ลองเปลี่ยนจากโจ๊กหมูสับที่มีโซเดียมสูง มาเป็นไข่ต้มกับขนมปังโฮลวีตหรือข้าวต้มปลาโรยผักเยอะๆดูนะครับ มื้อกลางวันและมื้อเย็น พยายามให้มีสัดส่วนของผักครึ่งหนึ่งของจานครับ อีกครึ่งแบ่งเป็นข้าว ธัญพืช ไม่ขัดสี และเนื้อปลาหรืออกไก่ครับ ของว่าง แทนที่จะเป็นขนมหวานหรือของทอด ลองเปลี่ยนเป็นผลไม้ที่มีรสไม่หวานจัด หรือถั่วต่างๆ ดูนะครับ นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ ลดหวาน ลดเค็ม และลดมันครับ พยายามปรุงอาหารด้วยเครื่องปรุงรสให้น้อยลง และดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอตลอดทั้งวันด้วยนะครับ ผมมีตัวอย่างของคุณยายมาลีมาเล่าให้ฟังครับ คุณยายเริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูง และคุณหมอแนะนำให้คุณยายลดเค็ม คุณยายค่อยๆ ปรับเมนูอาหารที่บ้าน โดยลดปริมาณน้ำปลาและซีอิ๊วลง และเพิ่มผักกับปลาเข้าไปในอาหารมากขึ้น ไม่นานคุณยายก็รู้สึกได้ว่ารสชาติอาหารแบบนี้อร่อยไม่แพ้ของเดิม และที่สำคัญคือสุขภาพของคุณยายก็ดีขึ้นจนน่าตกใจเลยครับ การกินอาหารที่ดีคือการดูแลตัวเองอย่างง่ายที่สุดครับ เพราะอาหารคือยาชั้นดีที่ช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ครับ เราได้พูดคุยกันถึงความสำคัญของอาหารในการดูแลสุขภาพวัย 60 plus กันไปแล้วนะครับ เราจะมาคุยกันถึงกุญแจดอกที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือการเคลื่อนไหวครับ คุณรู้สึกปวดเมื่อยง่าย เดินไม่ค่อยคล่องเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับ หรือรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนความคิดใหม่ดูครับ เพราะการขยับที่ถูกวิธีจะช่วยให้คุณกลับมามีแรงและคล่องตัวได้อีกครั้งครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อจะลดลงตามธรรมชาติ และกระดูกก็จะเริ่มเปราะบางลงครับ หากเราอยู่นิ่ง ๆ โดยไม่ขยับร่างกาย กล้ามเนื้อก็จะยิ่งอ่อนแรงลงทำให้เราเหนื่อยง่าย และเสี่ยงต่อการหกล้มได้มากขึ้น แต่ในทางกลับกัน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยในหลายด้านครับ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายช่วยชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อทำให้คุณมีเรี่ยวแรง และทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นครับ เพิ่มความยืดหยุ่น ช่วยให้ข้อต่อและกล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ลดอาการปวดเมื่อย และช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว บำรุงกระดูก การออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกเบาๆ เช่นการเดิน จะช่วยเสริมสร้างความหนาแน่นของกระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นครับ ช่วยระบบไหลเวียนโลหิต การเคลื่อนไหวจะช่วยให้หัวใจและปอดทำงานได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับ รูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมและปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องเข้ายิมหรือออกกำลังกายหนักๆเลยครับ ผมขอแนะนำรูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับวัย 60 plus ดังนี้ครับ การเดิน นี่คือการออกกำลังกายที่ดีที่สุด และทำได้ง่ายที่สุดครับ แค่การเดินเร็ววันละ 30 นาที ก็เพียงพอที่จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และบำรุงหัวใจได้แล้วครับ โยคะเก้าอี้ เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากนัก และช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อได้ดี เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่า ไทชี เป็นการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มความสมดุลของร่างกาย และช่วยให้จิตใจสงบได้ด้วยครับ ยกเวทเบาๆ การใช้ดัมเบลขนาดเล็ก หรือขวดน้ำพลาสติกบรรจุน้ำก็เพียงพอที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและขาได้แล้วครับ สิ่งสำคัญคือต้องฟังเสียงร่างกายของคุณเองครับ ถ้าเจ็บอย่าฝืน และที่สำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องทำทุกวันก็ได้ครับ ลองเริ่มจากสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง ครั้งละ 15-20 นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาขึ้นไปก็ได้ครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่นิ่งนะครับ เพราะการเคลื่อนไหวคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตในวัย 60 plus ได้อย่างแข็งแรงและมีความสุขครับ เราได้พูดคุยกันถึงความสำคัญของการเคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วนะครับ เราจะมาเจาะลึกถึงกุญแจสำคัญดอกที่ 3 ที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกายของเรา นั่นก็คือ การพักผ่อนและดูแลใจครับ คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกนอนไม่ค่อยหลับ กระสับกระส่าย หรือบางครั้งก็รู้สึกเหงาเหงาซึมซึมๆ โดยไม่มีสาเหตุ คุณรู้ไหมครับว่า ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอารมณ์เท่านั้น แต่ใจของเรายังส่งผลต่อกาย และเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยหลายอย่างเลยนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น การนอนหลับก็อาจจะทำได้ยากขึ้นครับ บางคนตื่นกลางดึกบ่อยๆ บางคนหลับไม่สนิท แต่การนอนหลับที่มีคุณภาพในวัย 60 plus นั้นสำคัญมากครับ เพราะระหว่างที่เราหลับ ร่างกายจะทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และยังช่วยบำรุงสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ ถ้าเรานอนไม่พอ ร่างกายจะอ่อนแอลง และเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นครับ ลองปรับพฤติกรรมการนอนง่าย ๆ เหล่านี้ดูนะครับ สร้างกิจวัตรการนอน พยายามเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวันครับ ปรับสภาพแวดล้อม จัดห้องนอนให้มืด เงียบ และมีอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้น งดดื่มกาแฟหรือชาในช่วงบ่ายและตอนเย็น และลองหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอนดูครับ นอกจากเรื่องการนอนแล้ว เรื่องของใจก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ความเครียดและความรู้สึกซึมเศร้าในวัยนี้ อาจส่งผลต่อร่างกายได้โดยตรงทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลง และเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นครับ ลองหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ และผ่อนคลายดูนะครับ งานอดิเรกทำสิ่งที่รักและทำแล้วมีความสุขครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ วาดรูป อ่านหนังสือ หรือเล่นดนตรี เข้าสังคม อย่าอยู่คนเดียวครับ ลองหาโอกาสพูดคุยกับเพื่อน ออกไปเจอผู้คน หรือเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมต่างๆ การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม จะช่วยให้คุณรู้สึกมีคุณค่า และลดความเหงาได้ครับ ฝึกสมาธิ ลองใช้เวลาสั้นๆ ในตอนเช้าหรือก่อนนอน เพื่อทำสมาธิหรือแค่หายใจเข้าออกช้าๆ ดูนะครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจคุณสงบ และลดความเครียดได้ครับ ผมมีเรื่องของคุณป้าสุมาเล่าให้ฟังครับ คุณป้าสุเป็นคนขี้น้อยใจ และมักจะรู้สึกซึมเศร้าเมื่อลูกหลานไม่มาเยี่ยม คุณหมอแนะนำให้คุณป้าลองเข้าร่วมชมรมรำไทชีในหมู่บ้าน และใช้เวลาปลูกต้นไม้ที่คุณป้าชอบเป็นประจำ หลังจากนั้นคุณป้าก็เริ่มมีเพื่อน มีสังคมใหม่ๆ และมีความสุขมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้คุณป้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตามไปด้วยเลยครับ อย่าลืมนะครับว่ากายและใจของเรานั้นเชื่อมโยงกัน การดูแลใจให้มีความสุข และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับสุขภาพกายครับ เราได้คุยกันถึงการดูแลตัวเองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร การออกกำลังกาย และการดูแลใจ เราจะมาคุยกันถึงปัจจัยที่สำคัญที่สุด และเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตในวัย 60 plus ได้อย่างมั่นคงและปราศจากโรคร้าย นั่นก็คือการตรวจสุขภาพและการป้องกันครับ คุณไปหาหมอเมื่อคุณป่วยเท่านั้นใช่ไหมครับ ถ้าคำตอบคือใช่ ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนความคิดใหม่ดูครับ เพราะการไปหาหมอตั้งแต่ยังไม่ป่วย คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ การตรวจสุขภาพเป็นประจำ จะช่วยให้คุณรู้เท่าทันความเสี่ยงของโรคต่างๆ ตั้งแต่เนิ่นๆ และทำให้คุณสามารถป้องกันหรือรักษาได้ทันท่วงทีครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะมีความเสี่ยงต่อโรคบางอย่างมากขึ้นครับ เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคมะเร็ง การตรวจสุขภาพประจำปีจึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อคัดกรองความเสี่ยงของโรคเบาหวาน วัดความดันโลหิต เพื่อคัดกรองความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง ตรวจระดับไขมันในเลือด เพื่อคัดกรองความเสี่ยงของโรคไขมันในเลือดสูง และโรคหัวใจ ตรวจคัดกรองมะเร็ง เช่น การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือมะเร็งเต้านม นอกจากนี้การไปพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจสุขภาพฟันและเหงือกเป็นประจำ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนมองข้ามนะครับ เพราะปัญหาในช่องปากก็ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมได้เช่นกันครับ นอกจากจะป้องกันโรคจากการตรวจสุขภาพแล้ว การสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วยการฉีดวัคซีน ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามครับ โดยเฉพาะในวัย 60 plus ที่ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มทำงานได้ไม่เต็มที่ ควรพิจารณาการฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่จำเป็น เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ควรฉีดทุกปีเพื่อป้องกันไข้หวัดใหญ่ วัคซีนปอดอักเสบ เพื่อป้องกันการติดเชื้อในปอด วัคซีนงูสวัดเพื่อป้องกันโรคงูสวัดที่อาจเกิดขึ้นได้ในผู้สูงอายุ การฉีดวัคซีนเหล่านี้ก็เหมือนกับติดเกราะป้องกันให้กับร่างกายทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันที่ดี และลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยได้ครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับ ผมขอสรุปทุกเคล็ดลับที่เราได้เรียนรู้กันมาอีกครั้งนะครับ 1. อาหาร กินอาหารที่ดี มีประโยชน์ และลดหวาน ลดเค็ม ลดมัน 2. เคลื่อนไหว ออกกำลังกายเบาๆ อย่างสม่ำเสมอ 3. พักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอ และจัดการกับความเครียด 4. ป้องกัน ตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนที่จำเป็นอย่างสม่ำเสมอ การมีสุขภาพที่ดีในวัย 60 plus ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นผลจากการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอในทุกๆวัน และขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตในวัยหลังเกษียณอย่างเต็มที่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ